ตัว Luna หรือ TERRA เองนะครับ อาจจะไต่ขึ้นถึง ร้อย ดอลลาร์นะครับ ตามนักวิเคราะห์ได้ระบุเอาไว้ มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องเกี่ยวกับ Luna หรือ TERRA ด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ แนะนำนะครับกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดอยากจะฝาก Luna Classic นะครับ ดอกเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ก็สนใจก็สามารถเข้าไปฝากได้นะครับ หรือท่านใดอยากสนับสนุนช่องก็ซื้อเหรียญ บี จี บี ก็ได้เป็นเหรียญของกระดาน Bitget นะครับ ซึ่งเหรียญเนี้ยก็จะช่วยเพิ่มศักยภาพในการลงทุนให้กับสำหรับคุณนะครับ ก็ stake หรือ saving เอาไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวตลาดจะทิ้งมาว่ากัน กระดาน Bitget อยู่ที่ สิบสามถึงยี่สิบ ของ Coin Market Cap นะครับ ขึ้นลงประมาณนี้แหละ โอเค วันนี้เรามาถึงเรื่องของ Luna หรือ TERRA ด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะตัวของ Luna ที่เป็น Luna เดิมนะครับ ที่เป็นตัวโลโก้สีส้มเนี่ย นักวิเคราะห์นะครับ บอกว่าอาจจะไต่ขึ้นถึง ร้อย ดอลลาร์ได้นะครับ แปลว่า ส่วนหนึ่งเขามั่นใจนะครับ ว่าคดีของ Do Kwon เนี่ย อาจจะ ปลดล็อกก็ได้ เดี๋ยวเราต้องไปตามคดีของ Do Kwon กันอีกทีนะครับ จากนั้นผู้ค้าและนักวิเคราะห์สกุลเงินดิจิตอลนะครับ Altcoin หรือเชอร์ปา ก็คาดการณ์ในโพสต์ X ก่อนหน้านี้ว่า TERRA Luna เนี่ยอาจฟื้นตัวถึงเหนือ ร้อย ดอลลาร์นะครับ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า โดยโพสต์เขาระบุว่าถึงเวลาที่จะทำให้ทุกอย่างกลับมาได้มีการซื้อขายครั้งเดียว รวมถึงภาพหน้าจอกราฟ สาม วันสำหรับ Luna ต่อ USDT นะครับ ถึงเวลาที่จะทำให้ทุกอย่างกลับมาในหนึ่ง การแลกเปลี่ยนของ Luna นะครับ อันนี้ก็เป็น Altcoin เชอร์ปานะครับ ใน Twitter ระบุไว้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ไปตามใน ใน ไอตัวของ Twitter ของเขาดูนะครับ หรือ X App นะ จริงๆใช้ Twitter มันคุ้นกว่านะ X App มัน ผมว่ามันเจือนๆปากไงไม่รู้นะครับ มันสะกดยากนะ นะครับ จากนั้น หากแนวโน้มเนี่ยขาขึ้นนะครับ แล้วก็ ลึกซึ้งนะครับ เนี่ยเกิดมูลค่าของ Altcoin เพิ่มขึ้นถึง สองหมื่นห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปัจจุบัน ซึ่งอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ณ เวลาปัจจุบันจากข้อมูลของ Coin Market Cap ก็พบว่า Altcoin เนี่ยมีราคาเพิ่มขึ้นถึง สิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้น การที่ราคาพุ่งสูงขึ้นแล้ว Luna ยังมีปริมาณการซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพิ่มขึ้นอย่างมากอีกด้วยในปัจจุบันนะครับปริมาณการซื้อขายของ Luna ก็มีการเพิ่มขึ้นมากกว่า สี่ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผลให้ยอดรวมอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบหกจุดสี่ ล้านดอลลาร์นะครับเรามาดูของ อ่ากราฟของการวิเคราะห์ของคุณอาลีด้วยกันนะครับอาลีหรืออาลีเนี่ยแหละสำหรับ Luna ต่อ USD นะครับที่มาจาก TradingView เมื่อดูกราฟรายวันนะครับ Luna ต่อ USD ราคาของสกุลเงินดิจิตอลได้ทะลุแนวต้านที่ ศูนย์จุดห้าสามสี่ศูนย์ ในช่วง ต้นของ session การซื้อขายของวันนี้ อย่างไรก็ตามตั้งแต่นั้นมานะครับ ราคาก็กลับต่ำกว่าจุดสำคัญนะครับณเวลาปัจจุบันมาตลอดเนาะก็คือซึมลงเรื่อยๆนะครับหาก Luna ปิดแท่งเทียนประจำวันได้นะครับของวันนี้จะก็ก็จะต่ำสุดจุดราคาเนี้ยก็อาจมีความเสี่ยงที่จะดึงกลับไปสู่ระดับแนวรับทันทีนะครับที่ ศูนย์จุดสี่ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับดอลลาร์ในอีก ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากนั้นแรงกดดันการขายอย่างต่อเนื่องนะครับอาจบังคับให้ราคาของ Luna ต่ำกว่าจุดที่เป็นมาตรฐานก็ได้นะครับคือ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้าห้า ดอลลาร์ ฉะนั้นเขาบอกว่าตอนนี้นะครับถ้าเกิดดูเรื่องของ Blue Flag นะครับ ไอเขาเรียกว่าการวัดค่ากราฟนะครับเป็นเป็น แนวกระทิงหรือเปล่าเนี่ยก็เพิ่งถูกกระตุ้นเมื่อเร็วๆนี้นะครับนี่อาจจะทำให้ ภาวะหมีเนี่ยถือว่าเป็นโมฆะเลยนะครับในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาเส้น อี เอ็ม เอ เก้า วันตัดเหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันสิ่งนี้จะชี้ให้เห็นว่า เก้า วันก่อนหน้าซึ่งเป็นช่วงกระทิงมากกว่าเมื่อเทียบกับ ห้าสิบ วันที่ผ่านมาซึ่งอาจบ่งชี้ถึงโมเมนตัมของ Luna ที่อยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกนั่นเอง เขาบอกว่าหากโมเมนตัมขาขึ้นยังดำเนินต่อไปราคา Luna อาจจะพลิกแนวต้าน ศูนย์จุดห้าสามสี่ศูนย์ ได้ที่กล่าวมานะครับ ข้างต้นเป็นแนวรับต่อจากราคาสกุลดิจิตอลอาจจะเพิ่มซึ่งเป็น ศูนย์จุดหกหนึ่ง สี่ห้า ดอลลาร์ในอีก สองถึงสาม วันข้างหน้านะครับ ก็อาจจะมีย่อสักนิดหน่อยนะครับสักคืนนี้ หรือไม่ก็เสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็ราคาก็น่าจะมีโอกาสไปอีกนะ มาข่าวที่สองละกันนะครับคดีของ Do Kwon นะครับเนื่องจากทาง SEC เนี่ยเขาต้องการให้ Do Kwon เนี่ยมาเป็นพยานปากในทางสหรัฐอเมริกาเนาะเพราะตอนนี้มีการสู้คดีกันอยู่นะครับเขาบอกว่าไอ้ กระดาษนะครับหรือว่า ตัวของ paper ที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับใช้มาเป็นพยานหลักฐานไม่ได้ต้องใช้ตัว Do Kwon เลย นะครับ Do Kwon ก็ทำการคัดขวา คัดค้านนะครับตรงนี้ เพื่อ อะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็รู้ละเป็นเหตุผลทางการเมือง ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเขาบอกว่ากลต.เนี่ยนะครับพยายามขอลาเพื่อรับจำเลยนะครับโดย Do Kwon ในสหรัฐอเมริกาก่อนวันที่ สิบสาม ตุลาปี สองพันยี่สิบสาม เพราะว่า Do Kwon อยู่ในมอนเตเนโกรนะครับเขาไม่สามารถที่จะมาให้คำให้การได้ซึ่งทางกลต.หรือ SEC เนี่ยเขาก็รู้ตรงนี้นะครับว่าคอนเนี่ยยังถูกกักตัวอยู่ในมอนเตเนโกร นะครับแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาถึงอีกประมาณ สี่หรือห้า เดือนนะครับที่จะ ถูกปล่อยตัวนะครับจากตรงนี้ ก็เลยทำให้ อ่ากะวันที่ส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยญัตติควรถูกปฏิเสธนะครับเพราะเป็นไปไม่ได้ว่าคอนเนี่ยจะมาปรากฏตัวใน การให้คำดังกล่าวด้วย ซึ่งคดีความนะครับจริงๆอ่ะมีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับเกี่ยวกับคดีงานความกฎหมายนะครับของ SEC ต่อ Terraform Labs นะครับก็ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ นะครับโดยการยื่นฟ้องเนี่ยเขาก็กล่าวหาบริษัทนะครับที่ทำให้นักลงทุนเข้าใจผิดเกี่ยวกับความปลอดภัยการการ ใช้การฝากของ TERRA USD นะครับที่เป็นตัวเก่านะ สำหรับนักลงทุนก็มั่นใจว่า TERRA USD ก็รักษาค่าเงินดอลลาร์นะครับที่ฝากเอาไว้ทุกๆการ REPEG นะครับก็จะมีระบบกลไกที่เขาว่ากันนั่นแหละนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็ล่มสลายนะในปี สองพันยี่สิบสอง เดือนพฤษภาคมก็เนี่ยนะครับ ส่งผลให้นักลงทุนสูญเสียเงินประมาณ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์นะครับฉะนั้นอันนี้มาคาบเกี่ยวใน ของ อ่าเดือนมีนาคมด้วยนะครับคนที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมของมอนเตเนโกรชื่อ มาโค คอวัคส์นะครับเขาก็ ยังไม่ได้ ให้คำยืนยันอะไรนะครับว่าจะส่ง Do Kwon เนี่ย เข้ามาข้ามแดนหรือเปล่านะครับที่สหรัฐอเมริกานะครับหรือเกาหลีใต้หรือไม่นะอันนี้เป็นการรายงานจากบลูมเบิร์กนะครับก็ยังไม่ได้ชัวร์อะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นว่าเขาจะส่งหรือเปล่า ซึ่งคดีความนะครับก็คือว่า ถูกตั้งข้อหานะครับว่า Do Kwon เนี่ยเป็น ซี อี โอ ของ Terraform Labs นะครับเราก็ทำให้ TERRA USD ไม่ปลอดภัยนะครับเราก็ทำให้หลุด peg เนี่ยตั้งแต่เดือนมีนาคมเนี่ยทาง ฝั่งของอเมริกาเขาเขียนมานะครับว่าไอ้ทฤษฎีเนี้ยทำให้คอนเนี่ยต้องไปติดคุกในมอนเตเนโกรนะครับถือว่าเป็น เป็นทฤษฎีสมคบคิดที่เออผมว่า ใส่มาแบบ เออน่าฟังเหมือนกันนะครับน่าสนุกเหมือนกัน แล้วก็ ตอนนี้นะครับ Do Kwon ก็เผชิญข้อหานะครับแปดกระทงในสหรัฐนะก็เกี่ยวกับคดีฉ้อโกง สินค้าโภคภัณฑ์ช่อการฉ้อโกงหลักทรัพย์การฉ้อโกงผ่านธนาคารและสมคบคิดฉ้อโกงมีส่วนร่วมในการบิดเบือนตลาดนะครับก็คดีก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ ฉะนั้นทางการสืบสวนนะครับกลางแห่งสหรัฐอเมริกา เอฟ บี ไอ เนี่ยและอัยการ จากเขตทางตอนใต้ของนิวยอร์กก็กำลังสืบสวนการล่มสลายของ TERRA USD อย่างแข็งขันเนาะและการสืบสวนเนี้ย ถึงมีการสัมภาษณ์นะครับอดีตพนักงานของ Terraform Lab ด้วยนะครับและเดือนมิถุนาควอนก็ถูกจำคุกในมอนเตเนโกรถึงสี่เดือนฐานครอบครองหนังสือเดินทางและเอกสารการเดินทางปลอมนะครับคำตัดสินนี้ยังใช้กับฮันชองจุนอดีต ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของ Terraform Lab ก็ถูกต้อง ข้อหานี้เหมือนกันนะครับทำให้ ถูก จับอยู่ในทางของมอนเตเนโกรนะครับเพราะว่าตอนนั้น Do Kwon เนี่ยจะเดินทางไปไปดูไบเนาะนะครับแต่ว่า ถูกจับในนี้ซะก่อนนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับก็เป็นคดีกัน ก็คิดว่า ถ้าบทวิเคราะห์นั้นจริงนะครับ Luna หรือ TERRA เนี่ยอาจจะขึ้นมาแรง อาจจะไม่ร้อยดอลก็ได้นะครับอาจจะขึ้นไปสัก ห้าหก ดอล นะครับหรืออาจจะเป็นแบบเดียวกับ เอ็กซ์ อาร์ พี คือ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ศูนย์จุดเก้า ดอล ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะสำหรับข้อสรุปตัวนี้นะ ดังนั้น ไอ้ข่าวแบบนี้นะครับจะมีผลต่อ Luna Classic กับ USTC แน่นอน นะครับก็จะมีข่าวดีอะไรมาให้กาวนั่นแหละเดี๋ยวข่าวฝัดเข้ามาอีกนะครับ เพราะว่าเหรียญนี้มันมีประวัติเยอะนะครับเรามาดูเรื่องของการวิเคราะห์นะครับมันจริงๆมันมีอยู่สี่เหรียญ Altcoin ที่น่าจับตามองนะครับมีการซื้อขายที่ยอดเยี่ยมมีทั้ง TERRA Classic Worldcoin นะครับ Solana แล้วก็ Looping นะครับ เราไปรับชมทีละเหรียญด้วยกันนะครับแต่ขอเจาะเหรียญเดียว Luna Classic แล้วกัน เขาบอกงี้ Luna Classic สามารถเอาชนะจุดที่สำคัญนะครับของราคาได้ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาแต่กลับมาซื้อขายที่ต่ำกว่าเครื่องหมายนี้ในเวลาปัจจุบันอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องของ ไอ รูปแบบนะครับของ Bull Flag เนี่ยทางเทคนิคนะครับหรือ Bear Flag เนี่ยก็รั้นน่าสังเกตนะครับว่าบนกราฟรายวันของ Altcoin ถูก กระตุ้นนะครับซึ่งส่งผลให้ราคาหรือมูลค่าของ Luna Classic เพิ่มขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับเรามาดูเรื่องของ Trading View อันนี้เป็น กราฟรายวันนะครับของ Luna Classic ต่อ USDT ด้วยกันใน สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมา Luna Classic สามารถทะลุระดับแนวต้านนะครับที่ หก พันสี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ที่ ศูนย์สี่ ตัวได้นะครับ แม้ว่าราคาของสกุลเงินดิจิตอลจะลดลงต่ำกว่าเกณฑ์นี้ แต่เส้น อี เอ็ม เอ เก้า วันนะครับ พึ่งหนึ่งเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วัน เนี้ยเป็นสิ่งสัญญาณทางเทคนิคนะครับ ขาขึ้นที่สำคัญสำหรับบ่งชี้เรื่องของโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปเป็นขาขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นหาก ไอ รูปแบบนะครับ flat นะครับ ในการเปลี่ยนทางเทคนิคนี้ได้รับการตรวจสอบแล้ว Luna Classic อาจจะทะลุนะครับ ตามเกณฑ์มาตรฐานที่ หกพันสี่ร้อยยี่สิบ ที่ ศูนย์สี่ ตัวเงินสกุลดอลลาร์ได้อีกครั้ง และอาจพลิกกลับไปสู่ ระดับต่อไปได้นะครับ ก็ต้องจับตามองกันนะครับ ระหว่างเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วันเนี่ย ดังนั้นการ ปิดแท่งเทียนนะครับ รายวัน เหนือจุดราคานี้อาจจะสร้างรากฐานนะครับ ที่จำเป็นของ Luna Classic ที่จะไปแนวต้านถัดไปคือ หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ที่ ศูนย์สี่ ตัวได้ต่อนะครับ ถ้าเกิดเรามาดูนะครับ เรื่องของ ตัวของ Luna Classic นะครับ ถ้าในทางกลับกันราคาเนี่ยล้มเหลว Luna Classic อาจเปลี่ยนแท่งเทียนรายวันเหนือจุดราคานี้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า อาจทำให้ ตลาดกระทิงเนี่ยอาจจะเป็นโมฆะนะครับ ในสถานการณ์ที่ Luna Classic เนี่ยไม่สามารถไปต่อได้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ วัน และแรงตกอาจจะไปอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์ที่ ศูนย์สี่ ตัวเงินสกุลดอลลาร์นะครับ เป็นแรงกดดันในการขายอย่างต่อเนื่อง ทำให้แอลคอยเหลือเพียงแค่ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบ ที่ ศูนย์สี่ ตัวเงินสกุลดอลลาร์ ก็ได้นะครับ สำหรับข่าว Luna มีอยู่ประมาณนี้ นะครับ ก็สามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ก็คิดว่าตัวของ Luna สองจุดศูนย์ น่าจะมีการขึ้นเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ตัว Luna Classic กับ USTC ก็น่าจะมีการขึ้นตามด้วย นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไป เพราะว่าตอนนี้ดูเหมือน ทางทีมของ TERRA พยายามสับขาหลอกนะครับ เราก็ข่าวนะครับ โดยรวมของ TERRA ก็สับขาหลอกเหมือนกันนะครับ จะขึ้นตัวไหนก่อน จะไปตัวไหนก่อน เดี๋ยวเรามาดู ดูข้อมูลของทาง Binance ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ Binance เนี่ยก็จะสละเรือธงที่รัสเซียแล้วนะครับ เพราะว่า ไอ้ข่าวนี้แหละนะครับ ที่ทำให้ทาง อเมริกานะ แล้วก็ทางยุโรปนะครับ พยายามโจมตี Binance ด้วย อันนี้เป็นข่าวหนึ่งนะครับ เนื่องจาก Binance จะประกาศเมื่อวันพุธว่าจะขายธุรกิจให้รัสเซียให้กับ CommEX นะครับ ซึ่งกล่าวโดยอดีตพนักงานของ Binance สองสาม คนในการร่วม นะครับ เพื่อจะมีการแลกเปลี่ยนที่เพิ่งเปิดตัวใน ชางเพิงเจ้านะครับ ผู้ก่อตั้ง ซี อี โอ ของ Binance นะกล่าวในโพสต์นะครับ บน Twitter ด้วยหรือ X นะ ว่าอดีตสมาชิกทีม วิทยาการการเข้ารหัสลับและความปลอดภัยของข้อมูล Binance อาจร่วมกับ Coin CommEX CommEX นะครับ หรือทำได้เช่นนั้นแล้วนะครับ ซึ่ง CommEX เป็นกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตที่เปิดอย่างทางการเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ฉะนั้น CommEX เนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้ให้ผู้บริการผู้ใช้จากสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปนะครับ ก็น่าจะเป็นกลุ่มของลูกค้าฝั่งของรัสเซียนะครับ มีการบล็อก ไอ พี และ เค วาย ซี นะครับ เนี่ยเป็นคำขอในข้อตกลงเขาก็กล่าวเสริมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทาง ซีซี นะครับ หรือช่างเพิงเจ้าเนี่ยเขาก็ออกมานะครับว่าการขายครั้งนี้ให้ CommEX เนี่ยเขาไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้นด้วย นะครับ หรือ Binance ไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้นนะ ก็หมายความว่าโปร่งใสนะครับ บอกว่า เอ้ยเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ Com CommEX นะครับ CommEX เขา เขาดำเนินการ ตัวของเขาเองนะครับ ในกระดาน Exchange นะครับ ก็น่าจะเป็นกลุ่มผู้ใช้ทางรัสเซียแหละ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าจะเป็นข่าวที่ดีนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าอเมริกากับ ทาง ยุโรปนะครับ โจมตี Binance เหลือเกิน ถ้าข่าวนี้มาน่าจะน้อยลงด้วย นะครับ แล้วก็เรื่องข้อความในศาลอะไรพวกนี้ น่าจะเคลียร์ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ต้องมาดูกันอีกทีว่า แกรี่หรือซีซี่จะชนะนะครับ ในศาลก็คือ Binance กับ เซก นะ ก็ต้องดูกันนะครับ ข้อมูลจากตรงนี้ก็ประมาณนี้ มาสู่ข่าวของประเทศจีนบ้างนะครับ ตอนนี้จีนพยายามที่จะผลิตชิปนะครับ ที่ขับเคลื่อนโดย เอ ไอ ตรงนี้มีเบื้องหลัง ในอเมริกาด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางจีนเนี่ย เขาก็ได้ผลิตชิปที่เป็นของหัวเว่ยเป็นผลิตชิปของตัวเองได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่ จีนเนี่ย เริ่มที่จะล้ำนะครับ เทคโนโลยีเนี่ยเข้าใกล้อเมริกามากขึ้น ดีไม่ดีบางจุดแซงแล้วด้วย แต่ข่าวเมื่อประมาณ เดือนที่แล้ว นะครับ หรือสองหรือสามสัปดาห์ที่แล้วเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมนะครับ ใหญ่ในวอชิงตันดีซี นะครับ แล้วก็การประชุมของผู้ประกอบการเนี่ยเกี่ยวกับเทคโนโลยี เอ ไอ รวมนั้นหนึ่งในนั้นคืออีลอน มัสก์ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก แล้วก็ แล้วก็ Microsoft นะครับ แล้วก็อีกหลายบริษัทเลย นะครับ ที่มีการประชุมกันเพื่อจะทำให้มติร่างครม.นะครับ หรือกฎหมายกฎระเบียบต่างๆเกี่ยวกับ เอ ไอ เนี่ยผ่าน เพราะมันจะไปคาบเกี่ยวกับ NVIDIA นะครับ เพราะ NVIDIA เนี่ยเขายื่นไปว่า เอ้ย ตอนนี้ ชิปเนี่ยเขาต้องการพัฒนามากขึ้นนะครับ เขาจะใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วย ฉะนั้นเขาก็ต้องมีการร่างกฎหมายนะครับ ก็ส่งให้สวไปแล้ว อยู่ที่ว่าสวจะจะให้ผ่านหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมว่าให้ผ่านนะครับ แต่อาจจะช้าหน่อย เพราะว่าตอนนี้ มันมีฝั่งของ เดโมแครตด้วย นะครับ อันนี้เป็นตัวถ่วงความเจริญเลยอะนะ ถ้าถ้าพูดกันใน ในช่วงนี้นะ ที่ ที่นโยบายของการเมืองอะนะครับ เขาอยากไปเน้นเรื่องสงครามอะไรมากกว่านะ ผมก็เข้าใจเขาอะนะครับ ว่า คนเรามันก็เป็นประเทศประชาธิปไตยอะเนาะ มันก็มีทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับ แต่ผมก็อยากให้ เห็นภาพตรงนี้นะครับ ว่าจีนเนี่ยเขาไม่รอหรอกนะครับ เขาเตรียมแล้วนะครับ ตรงนี้ข่าวมาจาก South China Morning Post นะครับ ได้รายงานนะครับ โดย การ พัฒนา เอ ไอ เนี่ยมาจากนักวิจัยจากมหาลัย อ่าทิงฮัวนะครับ กับการเจรจาผู้บริหารในพื้นที่ใหม่ของเซียวการนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่มีศักยภาพในการติดตั้งโรงงานเสนอเอาไว้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ ก็จีนเขาเตรียมตัวแล้วนะครับ ทำเต็มที่นะครับ ก็จะเข้าสู่เรื่องของ เอ ไอ เนี่ยแหละ เพราะจีนก็ไปขอพึ่งเทคโนโลยีจากอีลอน มัสก์เนาะ แล้วอีลอน มัสก์ก็นำเสนอเทคโนโลยีของเขาให้นะครับ ก็ ถ้าอเมริกาช้าเนี่ย เดี๋ยวหมาคาบไปแดก ผมบอกว่าประมาณนี้แหละนะครับ ไม่อยากจะพูดเรื่องของการเมืองมากนะครับ แต่จีนเขาพยายามทำอย่างนี้จริงๆนะครับ ถ้าอเมริกามัวแต่ทำสงครามเราไม่เร่งนะ จบครับ เทคโนโลยีต่างๆ จะไปกองอยู่ที่จีนรวมถึงเม็ดเงินด้วย นะครับ สู้ๆครับอเมริกา เมื่อพูดถึงทางจีนนะครับ เราก็ละเลยไม่ได้กับ เอฟ ที เอ็กซ์ Exchange โดย เพราะคุณจัสตินซันนะครับ เป็นผู้ดูแลอยู่นะครับ มาก่อนเป็น ซี อี โอ ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นใหญ่ ละกันนะครับ ก็หลังจากโดนแฮ็ก มูลค่าประมาณ แปด ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ การพูดคุยเรื่องนี้ของจัสตินซันก็เกี่ยวกับความปลอดภัยของคริปโต เน้นย้ำนะครับ ถึงสินทรัพย์ของผู้ใช้นะครับ เอฟ ที เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ เขาก็จะแฮกแล้วป้องกันสินทรัพย์ของผู้ใช้ด้วย นะครับ ฉะนั้นเรื่องอ่ะมันเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กันยายนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็มีการตรวจสอบแบบเรียลไทม์เนี่ยแหละนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินทรัพย์พวก ETH มากกว่าหรือ ethereum นะครับ ก็ติดตามกันต่อไปนะ อีกข่าวของ Lightning Network กันนะครับ อันนี้มาจากคุณเดวิดมาคัสกับ Lightning Spark นะครับ เขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยไม่สามารถจะหยุดยั้งได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้ระบบของ Lightning Network เนี่ยมีปัญหาใหญ่นะครับ ต้องเผชิญกับความสามารถในการขยายขนาด ธุรกรรมอาจช้าและมีค่าใช้จ่ายสูง ทำให้การชำระเงินของ Main Chain เนี่ยมีประสิทธิภาพน้อยลง นะครับสำหรับการใช้งานธุรกรรมแต่ละวัน การเข้าสู่ Lightning Network เนี่ยเป็น solution ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่มีศักยภาพในการทำให้ Bitcoin ไม่สามารถหยุดยั้งได้นะครับ อันนี้ก็ทำให้เห็นนะครับว่ามีการสำรวจแนวคิดต่างๆ เนื่องจากมีผู้ใช้ที่ใช้น้อยลงนะครับของ Lightning Network ซึ่งตรงนี้ มาเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ XEC กับ Bitcoin Cash ด้วยนะครับ ก็ลุ้นด้วยกันนะครับว่า Lightning Network จะ ใช้ได้ดีเมื่อไหร่ แต่ผมคิดว่าตอนนี้ เขาไปทาง way ของ Centralized กันนะครับ รอสักพักหนึ่ง นะครับที่ way ของ Proof of Stake เนี่ยนะครับ มันจะมาแรงก่อนนะครับ ส่วน Lightning Network เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแหละนะครับ เพราะว่า เรื่องของภาษีด้วยนะครับ ในอเมริกาก็จะมีการเก็บภาษีอะไรเพิ่มเติมอ่ะต้องลองไปศึกษาดูนะครับ ก็เป็นเหตุผลทางการเมืองก็ต้องว่ากันนะ ว่าสุดท้าย Lightning Network จะมาในช่วงไหนเวลาไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในข่าวต่อไปดีกว่า ในสองข่าวสุดท้ายเกี่ยวกับเหรียญต่างๆนะครับ ก็อันนี้คือ ตัวของ Near Protocol นะครับ หรือเหรียญ Near เนี่ยแหละ นะครับ เนื่องจากมีการแข่งขัน Cricket World Cup นะครับนำเสนอเว็บสามแฟน นะครับ ซึ่งเว็บสามแฟนเนี่ยก็ จะไปคาบเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที นะครับ ก็จะมีการเปิดตัวในอินเดีย นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม น่าจะดูดูดแฟนได้หลายร้อยคนในการพูดคุยกับ Cointelegraph นะครับ ฟินแบรดชอว์หัวหน้าฝ่ายของดิจิตอลของ ไอ ซี ซี และคริส โดโนแวนนะครับ ซี อี โอ ของ Near ได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับแอปมือถือเว็บสาม เพื่อจะออกแบบดึงดูดแฟนๆนะครับ ก็น่าจะเป็นการโปรโมทเกี่ยวกับพวก เอ็น เอฟ ที กับเว็บสามนะครับ ที่จะใช้บน DApp เนี่ยของ Near บนในประเทศอินเดียนะครับ ก็น่าจะเข้าร่วมกับการแข่งขันอะไรเป็นพิเศษนะ เพื่อจะเข้าในยุทธศาสตร์ของประเทศอินเดียได้ ตอนนี้อินเดียเนื้อหอมมากๆนะครับ โอเคครับ เราก็มาถึงเหรียญ Sandbox นะครับ เนื่องจาก Facebook เนี่ยได้เปิดตาไอแว่นตา เอ ไอ ของ Facebook นะครับ ตัวใหม่ที่จะใช้กับ Metaverse ตรงนี้นะครับ ถ้าเล่าสั้นๆนะครับ คือ มีอิทธิพลต่อ Sandbox แน่นะครับ แต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่า Sandbox เนี่ยคือผู้ใช้ตกต่ำมาหลายเดือนนะครับ พอได้ข่าวนี้ ก็เลยมีผู้ใช้เข้ามาใช้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ช่วงนี้ Sandbox กลับมากระปี้กระเป๋าสักนิดหน่อยนะครับ ก็ เราก็ได้เห็นนะครับว่าข้อมูลจาก Settlement นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่ากับไอการสร้างกระเป๋าที่อยู่เงินใหม่เนี่ยประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ที่อยู่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็มาจากเรื่องของ Facebook เนี่ยแหละนะครับ ก็ข้อมูลโดยทั่วไปก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยกันนะครับ ผมก็มีกลุ่มนะครับ ก็คือ Luna Classic นะครับ ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้รวมถึงกระดาน Bitget ด้วยนะครับ สนใจก็สามารถเข้ามาสมัครกันได้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่า Luna Classic นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Wealth Management Subscribe และเชิญเพื่อนมา Subscribe การบริหารความมั่งคั่ง รับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ หรือจะทำการฝากนะครับ ตั้งแต่เงินประมาณ ห้าหมื่น USDT ถึง สองแสน USDT เพื่อจะรับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยอีกช่องทางเช่นเดียวกัน โปรโมชั่นจากกระดาน Bitget ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเท่านั้น โดย Bitget Earn ให้การสนับสนุน